ไอ้ใส่งาม
เยอะเหี่ยวเตะ อืม ป๊าบปื๊ด
ใส่งาม
อืมนี่ห้อยเพิ่น
อืม เป็นรอยกบ โอ้ยเขาก็แถ แถวนี้เป็นดินทรายเลยเพิ่นเลยสิง่ายยากโอ้ใส่ไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกมื้อค่ะพี่น้องพ้อกันกับครัวอีสานบ้านทุ่งเนาะค่ะมื้อนี้เฮากับพาพี่พาน้องลูกทงลูกทาหากบไงกบหมอบกบนอนต้มเนาะจ้ะ
ครับผม ครับผม
ไปไปลุ้นนำกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้เนาะค่ะ
ครับผม
จ้ะกับบรรยากาศของทุ่งนา
ทงไห้ทงหน้านะครับผม
ท้องฟ้าสดใสจ้าพี่น้อง
เขานี่เกี่ยวตะโดนเด้อครับผมจนลูกเขาเพิ่นสิออกห่วงอีกแล้วนี่
จ้า
ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไปลุ้นกันยาวๆครับผม
กบหมอบตัวแรกของเฮาค่ะ
กบออกโอ้ เจอแล้วเจอแล้ว ใส่งาม <laughs> คือสิคาดเลยเนาะ
งามเนาะ
ตัวงามนี้
มา
ว่ากบหลายหลายแต่ว่าน้ำหาตัวบ่เห็นเนาะ
มาเลย แม่นห้อยกบหลายคัก มื้อนี้ก็หาคิดเลาะบ้านเด้อจ้ะ หลังบ้านเฮานี่แหละเนาะ
หากินเราบาน
หน้าหลังบ้านจ้ะ อีกเดียว
ตัวที่สอง
ใส่เฟืองคือเก่าจ้ะพี่น้อง
จับเลย ปั๊บนี่ กบหมอบ
ข้างลายๆตัวผูแล้วเนาะ
แม่นบ่
แม่นเพิ่นว่ากบเมียนี่
บ่ไล่
บ่ลาย
สองแต้มพี่น้อง
สองตัว เทียไปบ่เห็น เทียมาขอปลาขอนพี่น้องเบิ่งเพิ่น
อาคอน ปลาเค็งปิ่งกินได้ตัวนี้ตัวใหญ่ไหมพูดอ่ะ
นี่แม่ น้ำเพิ่นแห้งแม่
อืมน้ำให้จับใส่คู่เลย
อู้ตะลิต้นเถอะ
เอาไปปล่อยด้วยกัน
ตัวใหญ่นำหน้าเบิ่ง
ตัวใหญ่
ปลาขิงปลาหมอเนาะค่ะ นี่
ปลาหมอ
ตัวหนึ่ง
บ่ตายเจ้านี่
บ่
น้ำกำลังแห้งเนาะ เพราะเขาอยู่ใต้เฟือง
ไปขีดต้มเนี่ยเบิ่ง
บ่ได้กบก็เอาปลากันตัวของมัน
ได้แต่ทั้งกบแต่ทั้งป่านั่นแหละ นี่ อืมเพิ่นอยู่ใต้เฟือง
ปลาเข็งปลาเข็ง
คันบ่มาเห็นเพิ่นมื้อนี้
ตายเลยน้ำแห้งเลย
ตายทั้งเวท
นี่ตัวนี้มัน
ไหน
นี่ดิเออนะ ปลาอยู่กับตมดินบ่ได้ยินเสียงหรอกน้ำแห้งแล้ว
ตัวงาม
ถ้าน้ำบ่แห้งได้ยินเสียงดินแทดแทดแทดแล้ว จ่อย สมีนะ มันดีปะกอ
ช่อนช่อนโอ้ยเพิ่นบืนเนาะ
เบิดแล้ว
หมดยัง
เบิดแล้ว นกเอาไปกินแน่แล้วอันนี้อยู่ใต้เฟืองก็คือนะ
แม่นนกเป็นหลายเนาะ
นกหลาย
ห้อยกบ
ห้อยกบแต่กบอยู่ใส่ห้อยกบ เป็นตาห้อยเพิ่น
อือ
นี่น้ำมูนี่ลากกบเนาะ จึ๊ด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 นี่
โอ
โอ้เต้นออกจากไง
้ อืม
อ่านี่เด้อไงกบหน่อยตัวคนเนาะ เพิ่นก็บ่ได้ตัวหน่อยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งโผงมาดูดูนะ
เขาก็สิตีผงใหญ่ๆแล้วเนาะ
นี่
นี่ค่ะ ตัวที่สามของเรา
กบมันจะกบปีนี้เด้อ
กบใหม่
กบปีที่แล้วไปใส่เบิด
น้ำใส่ใต้นี่ มันน้ำอยู่น้ำบุ
เจอแล้วไงนึง
เพิ่นกำลังสิเขาไงเออแต่น้ำเพิ่นกำลังอัน
กำลังเห็น
เสืองตาแนมแล้ว
นี่แหละ
เสืองตาหน่อยแนมแล้ว ปั๊บปื้อหลุนเดียวกัน สวยงามจ้ะ เต้น
กำลังสิเต้นบ่
กำลังจะเต้นคุบไปแล้วนี
อ่ีตัวงามตัวนี้ นี่ใส่งาม
นี่
อืม
นี่ห้อยขึ้น
เป็นห้อยกบ โอ้ยเขาก็แถ แถวนี้เป็นดินทรายเลยเพิ่นเลยสิง่ายยากโอ้ใส่ไง เพิ่นน่ะ
หมอบไต่เฟืองเด้อค่ะเพิ่นอยู่รอรอน้ำนี่เนาะ
หมดไตเฟือง เมียน
นี่จ้ะพี่น้อง
บางนี่เป็นทรงพี่น้ำเว้ย
โอ้หมานกบตัวใหญ่
ตัวใหญ่เด้อนี่
มีเอ็ดเลดอยู่เนาะ มา ตัวที่ห้าของเรา
นี่ตัวที่สี่บ่ห้าบ่
อ่า
ห้าแล้ว
มามามาพี่น้อง
ติดติดติด
เกือบเต้น
เกือบติดจับ
นี่
ไอ้ใส่งาม
เยอะเหี่ยวแตก
เตียกนี่ไงบ่ เป็นดินทรายเนาะดินทรายในกบสิง่ายยากจักหน่อยเด้อครับผม
นี่ไงฮะ โอ้ตัวใหญ่
เมื่อเราเพิ่นบ่ง่ายเด้แต่เพิ่นสิง่ายยากจักหน่อย
ให้เป็นหนัง
กระตากระครุ
ตัวที่หก เดี๋ยว
โอ้ หน้าเท่านี้ เกี่ยวหัดปีใหม่เหมือนเด้อนี่ เกี่ยวผู้เดียวนำ ก็เอายางเก่ามาหัด
ยังเก่าอยู่ไส
ก็อยู่หันในกระคูหั่น
บ่เห็น กบใหญ่สองตัวโอ้ กบเต้นแห้ง
ขอดเชือกขอดเชือกน้ำขอดเชือกน้ำเพื่อที่หลุด
เต้นแห้งคัก มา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  กำลังเขาง่ายกำลังเขาง่าย
ไงนะ
เกี่ยวเคลียร์ถือเพิ่น้
อู
อืม
อยู่ตื่นเนี่ย เขียวยงเลย
กำลังเขาง่ายเด้อจ้ะ อืม โอ้งามคักเนาะ
งามฮะจับ จับเลย ปึ๊บ
ดินเหนียว
ดินเหนียวกำลังไง
อ่าหมานหมาน จักตัวละหือบาท
จับลืมแล้วลืมแล้ว
เจ็ดแปดตัวแล้ว
ปึ๊บ
ฮัดป่า ปลาเข็งแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง พ่อปี
ปิ่งเนาะปิ่งกินก็ตำบักหุ่ง
ว้าย ยามนี้เพิ่นมั่นขนาดเด้อปลาเข็ง ยามหนาว
เขาไม่ปลามันเนาะ นี่คือบ่เป็นปลาวะ
นี่ นี่
มันวันปลาหยัง ปลากระเดิดบ่
ก็ได้
ปลากระเดิดภาษาไทยนี่ปลากระดีนะพี่น้อง ภาษาอีสานเป็นปลากระเดิด จังดิแทะๆๆ
อืม อืม มันทำนี่ด้วย
เข่งตัวบักไงนี่
เออพี่น้อง
อุ้ย ปิ่งอิ่มตัวนี้ไหม
แปดแปดแปด
ปลาเข่ง
อู้ มันตัวหน่อยเด้อ
ตัวนี้ จับเทละโต
เบิ่ง
นี่ตัวบักใหญ่เลย
เบิ่ง อุ้ยปลาเข็งคือตัวใหญ่
เอากันใหญ่แล้วมันก็อยู่โดนแล้วไป โดนเติบแล้วเด้
อู้ พอ เบิ่งแม่
<laughs> ที่มันเนาะ
อือ ไปดู
มาแล้วมาแล้วมือ
ตั้งแต่
ประคอประคอ ช่อนน้อย
อืม โอ้ นี่ ไหน ตัวใหญ่เติบไป
โอ้ถ้าปลาเค็งไง อีปลาเค็งไง
ขิงเนี่ย
ปลาหมอใหญ่ โอ้จับตัวเล็กตัวเล็กตัว
เพิ่นมาลบเนาะ
มาลบนกขยานนกกิน
ลบนก
มันจะเวียนแดดมันแห้งดิ
ลบแดดนำ เอามาสน
กระโดด โอ้ สลิด
อืม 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 ปลาเข็งตัวใหญ่
พี่น้อง ปลาเข็งแต่ตัวใหญ่เด้อเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นบ่มาจับจับเอา พุ่นน่ะมีแต่ตัวใหญ่เด้อครับบ่ตัวน้อยเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
ขอนตายเนาะ
ตายเบิดเลยโอ้ย เป็นตายแท้เนาะสิบ่ดินปานนี้เนาะ
โอ้มีแต่ป่านี่
พี่ถ้าพี่ก็มี พี่ละ พี่ก็หลายเพิ่น
บุกก็มีเบิ่ง
เอ๊ะแต่สิได้
ทางนี้ก็มี
ไป อีพี่ กระดูกถ้าปลาคอหน่อยถ้าปลาเข็ง เจ้าของนาเขาบ่ได้มาเบิ่งเอานาก็อยู่ติดบ้านนี่ล่ะ แต่เพิ่นบ่ได้มาเบิ่งเอา ตาตายเบิดเลย
ตัวใหญ่ผักเสียดายัเนาะ
ต วใหญ่นำ
ปลามันก็ตัวใหญ่
ตัวสมองเขาจับแหละสำคัญเลย
หน้าไก่ๆกันคนละฝั่ง
มื้อนี้เขาก็ได้กบจักตัวสักกิม ประมาณประมาณเจ็ดแปดตัวเนาะ
แปด แปดตัว
กับปลาขวัญพี่น้องกับปลาเข็ง ปลาเข็งเป็นตัวใหญ่ๆเด้อครับมื้อนี้
ตัวใหญ่สอง แต่กบตัวงามอยู่เนาะ
ได้กบ แม่ได้กบตัวงามมื้อนี้
แปดตัวแต่ตัวงาม เขียดสองสามตัว ปลาเข็งเฮา
ปลาเข็งครับ
ประมาณปลาเข็งผอมปลาขอน
เข็งใส่งามๆเลย
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวงามเนาะ
ปิ่งเนาะ ถ้าบ่ปิ่งก็ไปใส่หลอดเลย
เออ นี่ตัวใหญ่ๆ
อาบน้ำ
ก็ได้สองอย่างเนาะค่ะมื้อนี้ทั้งปลาทั้งกบจ้ะ น้ำเก่า
เดี๋ยววันนี้พ่อแค่นี้ก็พี่น้องมือนไปลุยใหม่
จ้ะเพราะว่าเฮาหา บ่ไกลจากบ้านเนาะ
ครับผมอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่หลังบ้านนี่ละ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ